บันเทิงโปรดักชั่น ทิดมหาสมปองต้องบวชอีกครั้งจริงๆคือ เป็นคำทำนายของหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ครับ ผมก็ ไม่คิดว่าจะ บวชอีกนะแต่ว่า ก็มีแววแหละครับก็มีแววแหละเพราะว่า จะเรียกอะไรดี เพราะว่า มันก็ได้สอนคนอ่ะมันก็ได้ช่วยคนมันก็ ผมว่าได้เป็นประโยชน์ กับทุกๆท่านถ้าวันหนึ่งผมทำทุกอย่างครบหมดนะอยาก ทำหนังทำเพลง ธุรกิจ จิต อาสาช่วยเหลือสังคม ครบหมดแล้วอย่างเงี้ยครับ มันก็มีสิทธิ์ครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำครบแล้วไง เหมือนคุณดูหนังจบแล้วคุณจะนั่งอยู่ในโรงหนังทำไมคุณก็ต้องออกจากโรงหนัง เหมือนถ้าผมทำทุกอย่าง ในโลกใบนี้ได้ครบแล้ว สมบูรณ์แบบตามสมหวังดังใจปองแล้วเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่อาจจะกลับไปแล้วเป็นหลวงปู่หลวงตาแก่ใจดีเทศสอนมีมุกสอนเด็กวัยรุ่นก็ชอบ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ชอบคนแก่คนเฒ่าวัยเดียวกันก็ชอบเงี้ย ที่ผมว่ามันก็เป็นเวที่น่าสนใจนะ